กราบสวัสดีชาว Riding ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก๊อฟ Riding และผมอยู่ภายในบูธของ Honda ในงานของ Bangkok International Motor Show นะครับที่เอ่อ Challenger Hall ที่เมืองทองนะครับก็วันนี้เราจะมาดูภายในบูธของ Honda ว่า มีอะไรน่าสนใจเขาบอกมีการเปิดตัวหลายรุ่นมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการเปิดตัวที่เรียกว่าเรียกความฮือฮาหลายๆคนรออยู่แล้วว่าจะมาไม่มา มาแล้วจะเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่รูปทรงหน้าตาเหมือนกับที่อิตาลีหรือไม่ นะครับแล้วก็บอกเลยว่ามาแล้วและก็มาตัวเป็นๆมาได้เห็นกันแบบนี้ อะไรเอ่ยครับนี่ก็คือ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองครับ หลายคนถามว่ามาไหมมาครับมาแล้วนี่ครับ ความโดดเด่นความสวยงามนี่ตัวนี้เลย เหมือนเป๊ะกับที่หลายๆคนตั้งตารอว่า มันจะมาจริงไหมและเปิดตัวเป็นยังไงก็คือตัวนี้เลยมาแล้ว กับราคาค่าตัว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่หนึ่งเก้า นี่ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่หนึ่งรุ่นก็คือตัว Scoopy นั่นเองนะฮะนี่ ตัวนี้ เป็นไงครับกับ การ collab อีกแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของรถเล็กนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นลีดหนึ่งสองห้านี่มา นี่ ก็เป็นรถในกระแสที่ได้รับความนิยมและยังฮิตกันอยู่ นะครับกับลีดหนึ่งสองห้า ตัวนี้เลย อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บอกเลยว่าได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมาก เป็นรุ่นครบรอบหกสิบปีของ Honda ตัว Monkey สำหรับตัวที่ครบรอบหกสิบปี เห็นไหมครับว่า ถังจะเป็นโครเมียมหมดเลย นะครับรอบคัน ประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งคือว่าสำหรับมังกี้ตัวนี้จะได้รับในส่วนของ ที่เป็นหมวกกันน็อกไปด้วยเดี๋ยวไปดูในส่วนของบิ๊กไบค์ที่บอกว่า แตนตัวเล็กมาแล้วนี่แตนตัวพ่อก็มาแล้วนะครับ Hornet พัน เรามีแตนเจ็ดห้าศูนย์แล้วนี่ มาเลยนี่เจอแตนใหม่ล่าสุด เอส พี ตัวนี้เป็นตัว Hornet พันซีซีนะครับ บอกเลยหน้าตาเจ้าแตนตัวนี้ เป็นไงครับหล่อเหลาเอาการไหมอะ โช้คอัพ upside down twin disc brake หน้าพร้อมคาลิเปอร์ที่เป็น Stema เรียบร้อยแล้วนะครับ Brembo สี่สูบเรียง ดูแบบมันเพียวเรียวกระชับจริงนะดูทรงมันดิ นะครับ ถังไม่ใหญ่เทอะทะแบบ สบายๆได้เลยอ่ะ หน้าจอเป็น ที เอฟ ที ด้วย นี่ เดี๋ยวดูครับนี่ ชุดหลัง จัดมาให้แบบว่านี่ดูโช้คอัพซะก่อน เป็นไงล่ะ บอกเลย Öhlins เข้ามาครับ ที ที เอ็กซ์ ตัวนี้ปรับได้แบบเต็มระบบนะครับ นี่ จัดหนักมาให้แบบนี้ครับกับตัว Hornet ภายในบูธของ Honda ซึ่งก็มีทั้งหมดหลาย segment มากนะครับ อย่างที่บอกครับเฮาก็มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี หนึ่งสองห้า นะครับ ที่เป็นตัว Custom นะครับ จะเป็นตัวที่เป็นแบบ cruiser อย่างตัว Rebel นะครับกับดีไซน์แบบอ่าลาย art ที่เป็นเหมือนกับลายภูกัน นะครับนี่ต้องเป็นเป็น Rebel ห้าร้อย พันร้อยตัวนี้นะครับ หรือจะเป็น นะครับอย่าง ซี บี อาร์ Fireblade พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นบิ๊กไบค์สายสปอร์ตที่ขี่ได้สนุกแล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของรถที่เป็น Adventure Automatic นะครับ Adventure Automatic อย่างรหัสตัวที่เป็นตัวของอ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือ เอ ดี วี เองเนี่ยอ่า สำหรับ เอ็กซ์ เอ ดี วี ก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน นะครับกับตัว เจ็ดห้าศูนย์ สีเหลือง นี่ ตัวนี้นะครับ สาย Adventure สายลุย Automatic ดับ เบิลยู ซี ที บิดทะลุทะลวง ความสะดวกสบาย แต่ตัวนี้เป็นตัวแต่งมาพร้อมกับปี๊บ หนึ่ง สอง สาม มาสามใบ แล้วก็ สำหรับตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ใหม่ นะครับ ที่เปิดตัววันนี้มาพร้อมกับนี่ครับ จอ ที เอฟ ที อ่านชัดเจนมากขึ้นเด่นสว่าง มองได้ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมไปถึงสีสันใหม่ที่ ออกมานะครับให้ลูกหรือว่าผู้ใช้ได้นะครับได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ สีแดงล้อทองนี่เป็นไง อันนี้มีชุดแต่งของ เอช ทู ซี มาให้ด้วยมันจะเป็นกาดไฟ นะครับ นี่แล้วก็เคสบาร์ด้านข้าง ยาวเนี่ยอันนี้ชุดแต่งมันนะอ่าความชุดแต่งมันนะครับ แล้วก็ ซี บี อาร์ หกร้อย Double R นะครับนะ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Double R ในส่วนของ Adventure สายลุย อย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รถที่พร้อมโดด พร้อมดีดอ่าอย่างตัว ซี เอฟ สามร้อย แอล นะครับ สีใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว นี่ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ อ่า นี่ก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวก็นะครับมาทั้งตัว standard ตัวที่มีการเสริม ตกแต่งอุปกรณ์มาให้แล้วก็มี อ่าก็ต้องเลือกดูว่าอ่าตัวนี้เป็นแรลลี่สามร้อยครับ เครื่องเป็นตัวรถแรลลี่ ก็เพิ่งจะไปขี่ที่ลาวมาเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะครับ ว่ามาโจแรลลี่เดี๋ยวตัวที่เป็น ซี เอฟ ซี เอฟ แอล สามร้อย แอล แล้วก็ตอนนี้เป็น ซี บี พันสาม Super Four ยังรอตัวนี้สีใหม่แจ่มมาก โอ้โห แล้วก็โซฟาเคลื่อนที่ครับอย่าง Goldwing ใครๆก็รู้จักดีครับ King of Roads กับรถสปอร์ต touring ที่เต็มไปด้วยสมรรถนะ แล้วก็ความสะดวกสบายความหรูหราความ luxury จัดหนักมาให้ครับนี่ โอ้โห ยังหล่อยังให้ความพรีเมียม luxury หรือว่า comfortable ความสะดวกสบายความนุ่มนวลนี่เป็นไง พนักพงพนักพิงลำโพงเครื่องเสียง จัดมาครับอืม แล้วก็สายพวกลุยเดินทางไกลไปทุกที่ที่สามารถจะพาคุณไปได้ ก็ต้องนี่เลยครับ Africa Twin นี่ครับ จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าดีไซน์ค่อนข้างจะจะเพรียวเรียวกว่าเดิมนะ จะไม่เทอะทะเหมือนเดิม แต่ว่าก็ยังก็ยังแอบมีความดูใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันเพราะแต่ตัวเนี้ยที่มันดูใหญ่โตมโหฬารอาจจะเป็นในส่วนของที่เป็นเราเพิ่มในเรื่องของกล่องข้างและกล่องหลังมาให้ ก็อาจจะทำให้ดูแบบเฮ้ยรถมันดูใหญ่ดูเทอะทะขึ้นแต่จริงๆแล้ว ขับขี่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เทอะทะหรือไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็สำหรับรถที่เป็น เครื่องว่าอะไร คอนเซปต์รถ อี วี ที่จะมาในอนาคตกับการวางรูปแบบของ Honda เขา เขาก็มีเหมือนกันนะ อ่า นี่ ต้องบอกเลยว่า ก็ นี่แหละ การที่ลีดได้รับความนิยมรูปทรงก็จะ ดีไซน์ออกมาเพื่อความใช้งานในเมือง ใช้งานง่าย สะดวกสบายอ่ากระทัดรัดไม่ต้องใหญ่โต นะครับ แค่อาอาจจะเป็นใช้งานในเมืองแต่ไม่ไม่ถึงกับขนาดที่เราต้องคิดว่าออกไปเดินทางไกลมากจนเกินไปอ่า และสำหรับตัวนี้ก็ยังเป็นนโยบายของ Honda ที่ ยังเรียกว่า ยังไม่ได้เปิดขาย เป็นรถที่สำหรับให้เช่าแล้วการ swap แบตเป็นจุด swap แต่ละจุด อ่าเหมือนกับเบลลี่ที่ทำตลาดมาก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ใช่รถที่ออกมาขายเหมือนเดิม ก็ยังเป็นรถที่สำหรับเปิดให้อ่าไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ต่างๆให้ได้มาเช่า แล้วก็มีจุด swap นะครับโอ้โหต้องบอกว่านี่ ก็ดีไซน์ก็นะครับให้ความกระทัดรัดดีนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นการปรับด้วยชุดมอเตอร์แล้วก็นี่หน้าจอที่มันแสดงเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ range นะครับหกสิบเอ็ดกิโลต่างๆนะครับรถมีความพร้อมไหมโหมด Economy นะครับแล้วก็ มีเรื่องของสายชงสายชาร์จต่างๆนะครับก็ต้องเดี๋ยวต้องเป็นถ้าจะขับจริงต้องดูคู่มือก่อนตอนนี้รถก็มีแบตเตอรี่ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถบลูทูธได้ด้วยแหมแต่ตัวของฟังก์ชันเนี่ยต้องหาอะไรมาเล่นก่อนเราก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกันตอนนี้รถมันยังใหม่อยู่นะ เออ นี่ นี่ไงตัวแบตเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ แบตเตอรี่สามารถ swap ได้ ส่วนของเสื้อผ้าหน้าผม ที่ใครสนใจอยากจะมีรถเท่ๆแล้ว มีอุปกรณ์แต่งมีเสื้อผ้า อ่ามันจะเป็นในส่วนของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ หมวกกันน็อก นี่ แล้วก็ นี่ครับเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อทีเชิ้ตเสื้อวอร์ม เสื้อ hood ต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมภายใน บูธของ Honda ได้นะครับ บอกเลยว่าคุณจะได้เจอกับนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ล่าสุด นะครับ หลาย ๆ รุ่นแล้วก็รวมไปถึง นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอ่ะถ้าใครสนใจก็เข้ามาที่บูธของ Honda ได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับ